เข้าไทยไม่กักตัว หนึ่ง พฤษภา เปิดลงทะเบียนระบบใหม่ ยี่สิบเก้า เมษา แต่ คิว อาร์ Code ของเดิมก็ยังคงใช้ได้อยู่ไม่ต้องลงใหม่ นั่นหมายความว่าใครอยากจะรีบลงทะเบียนช่วงนี้ก็คงต้องลงระบบเก่าไปก่อน ซึ่งกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องจองโรงแรมไปซะงั้น เพื่อที่จะมาลงระบบเก่า ถ้าเราใจร้อน เอ่อ เพราะระบบเก่าให้ต้องให้ส่งโรงแรมด้วย แล้วทีนี้เราก็ค่อยไป แคนเซิลโรงแรมเอาทีหลัง <laughs> อันนี้คือใครจะทำ ระบบใหม่นี่หมายถึงว่า ยี่สิบเก้า เมษาที่ว่าเราไม่ต้องจองโรงแรม ไม่ต้องจองตรวจโควิดใดๆแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ณวันนี้ที่พูดนี่คือ ยี่สิบสอง เมษาเขายังไม่ได้มีการแก้ใดๆ ฉะนั้นถ้าเรากรอกตอนนี้เราก็ต้องแนบโรงแรมอยู่ดี ฉะนั้นใครไม่ต้องการแนบโรงแรมเนี่ยก็คือรอ ยี่สิบเก้า เมษาเลยเรียกว่าระบบใหม่ก็คือลงทะเบียนแบบที่ไม่ต้องกรอกโรงแรมได้ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยที่ว่าถ้าเลือกที่จะตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยแล้วต้องแนบกับระบบ Thailand Pass เนี่ยถ้าเลือกตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องแล้วไม่ต้องกักตัวเหมือนคนฉีดวัคซีนเนี่ยนะหมายถึงว่าถ้าเลือกตรวจก่อนขึ้นเครื่องก็จะไม่ต้องกักตัวถึงแม้จะไม่ฉีดวัคซีนก็ตามเนี่ยจะต้องรอลงทะเบียนไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงล่วงหน้าก่อนเครื่องบินออกถึงจะได้ คือสรุปว่าคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องแนบผลการตรวจด้วยนั่นเองฉะนั้นก็รอลงทะเบียนลุ้นนิดนึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนล่วงหน้าเครื่องบินออกเท่านั้นครับก็มาตามประกาศนี้ก็คือมาจากหน้าแรกของ Thailand Pass นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเลือกเข้าไทยทางอากาศปุ๊บก็มีอันนี้เด้งขึ้นมาเลย เป็นประกาศในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน แล้วก็มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างด้วย อยู่ใต้ภาษาไทย แล้วที่มีคนถามว่าแล้วทีนี้เราสามารถจะต่อเครื่องไปจังหวัดอื่นได้หรือยัง คือแค่มาต่อเครื่องกรุงเทพแล้วก็ไปอื่นๆ อย่างเช่นเชียงใหม่อุดรหรืออื่นๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังไม่ได้มีประกาศใดๆนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ต้องกักแล้วนี่ ก็เชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ แต่ก็ต้องรอความชัดเจน confirm ก่อนอีกทีหนึ่ง ของเดิมที่ว่าห้ามต่อเครื่องในไทยเลย ต่อเครื่องที่ไหนก็ต้องกักตัวที่นั่น ก็คือกักไง ใช่ไหม เพราะมันยังต้องกัก ตอนนี้มันไม่ต้องกักแล้วอ่ะ มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้ต่อเครื่องในไทยถูกไหม อ่า นี่ตามประกาศในหน้าแรก Thailand Pass นะครับ คนที่จะเข้าไทยตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม หกห้า ตามมาตรการเข้าประเทศแบบใหม่ ระบบ Thailand Pass จะเปิดให้ลงทะเบียนแบบใหม่นี้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น เวลาประเทศไทยเป็นต้นไป คือเป็นการลงทะเบียนแบบใหม่ที่ไม่ต้องแนบโรงแรมไง แล้วก็มีโอกาสได้ฟังแถลงของคุณหมอท่านที่แถลงประจำเนี่ยนะ เขามีพูดออกมาว่า เออ ต้องให้เวลาเขาแก้ระบบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห นี่คือไปแก้เนาะ ไม่ได้วางแผนกันมาล่วงหน้าเลย แสดงว่าใครที่จะเข้าแบบต้นต้นเดือน หนึ่ง สอง สาม พฤษภา ถ้าไม่อยากลุ้นหัวใจวายก็กลายเป็นว่า เออ ทำไมไม่รู้ก็ต้องไป นี่ออฟเดาของออฟเอาเองนะ <laughs> ว่าจะต้องไปจองโรงแรมทำเป็นจองมาก่อน เสร็จแล้วก็มาขอ Thailand Pass แบบปกติ แล้วก็ได้ คิว อาร์ แล้วค่อยไปยกเลิกโรงแรมทีหลัง แต่โรงแรมแต่ละโรงแรมเขาก็มีกฎของเขาเหมือนกัน มีกฎของเขาเหมือนกันว่าบางโรงแรมก็อ่ะคืนไม่หมดไม่คืนมัดจำด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็กลายเป็นว่าเราจะต้องรอนะ ถ้าเราแบบเข้าตั้งแต่ต้นเดือนแล้วตอนนี้ยังไม่ได้จองเนี่ย คือตามที่ประกาศตรงหน้าแรกนี้นะครับ กลุ่มที่ได้รับวัคซีนครบแล้ว คือฉีดวัคซีนครบ เข้าไทยคือเหยียบประเทศไทยตั้งแต่หนึ่งพฤษภานะ ไม่ใช่ขึ้นเครื่องบินหนึ่งพฤษภานะ เหยียบประเทศไทยหนึ่งพฤษภา อ่า กลุ่มที่ได้รับวัคซีนครบแล้ว ก็ยังต้องลงทะเบียนใน Thailand Pass แล้วก็แนบเอกสารนิดหน่อยอย่างเช่น เอ่อ พาสปอร์ต แล้วก็ใบรับรองฉีดวัคซีน แล้วก็เฉพาะชาวต่างชาติก็คือประกันวงเงิน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เฉพาะชาวต่างชาติ เป็นวงเงินคุ้มครองนะครับ ไม่ใช่ราคา ก็คือซื้อเฉพาะชาวต่างชาติ คนไทยไม่ต้องซื้อ หมายถึงว่าพาสปอร์ตไทยไม่ต้องซื้อ พาสปอร์ตต่างชาติกับชาวต่างชาติต้องซื้อประกัน ก็เอกสารมีแค่นี้นะครับ ก็คือไม่มีเอกสารการจองโรงแรมหรือจองตรวจโควิดใดๆทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ อ่า ฉะนั้นถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยเนี่ย ก็แทบจะเหลือแค่ลงทะเบียน Thailand Pass อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นชาวต่างชาติกับพาสปอร์ตต่างชาติก็เพิ่มเรื่องของประกัน แล้วก็ลง Thailand Pass เหมือนกัน พอมาถึงประเทศไทยปุ๊บก็ผ่านตม.รับกระเป๋าอะไรปุ๊บก็ไปไหนก็ไปนะ ไม่ต้องไปรอรถโรงแรมอะไรเหมือนช่วงเดือนเมษาละ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้ก้าวกระโดดมาก ก้าวกระโดดมากก็คือมีทางเลือกสองทาง แต่ทางที่สองใครจะเอาอะ เอ่อ ทางแรกก็คือถ้ายอมตรวจโควิด ผลเป็นลบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง ซึ่งกฎระเบียบตอนนี้คือไม่ต้องตรวจไงใช่ไหม แต่ถ้ายอมตรวจนะ ตรวจก่อนเดินทางและ มาแนบเอกสาร ในระบบ Thailand Pass ด้วย นั่นก็จากคำพูดนี้เนี่ยต้องลงทะเบียน Thailand Pass คือถ้าเรายอมตรวจก่อนเดินทางนะ สำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็มาแนบเอกสารก็จะมีพาสปอร์ตผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง และประกันเฉพาะชาวต่างชาติที่วงเงิน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ แสดงว่าต้องมาส่งเอกสารนี้ เพราะเราต้องไปตรวจ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางนี่ และต้องมาส่งเอกสารนี้ใน Thailand Pass หมายความว่าเราจะต้อง ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเราต้องรอลุ้น Thailand Pass ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ซึ่งมันก็ไม่ใช่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรอก เพราะว่าตรวจแล้วก็ต้องรอผลใช่ไหม ก็จะมีเวลาแค่กี่เท่าไหร่เองอะ วันสองวันเองอะ แต่จากตรงนี้เขาบอกว่าก่อนการเดินทางนะ ซึ่งในแถลงบอกว่าก่อนถึงไทย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ คุณจะมาให้มาลงเอาตอนก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งตรวจแล้วก็ต้องรอไปอีกวันนึง เสร็จแล้วก็ <laughs> ต้องมาแนบ แล้วก็ให้เดินทางทันก่อนถึงไทยได้ Thailand Pass ก่อนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นต้องเป็นก่อนเดินทาง ยิ่งถ้าใครมาจากอเมริกาหรือไกลๆนี่ยิ่งไม่ทันแน่ๆ อันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ seventy-two hours before traveling ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วยอมทำตามนี้ก็ไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันมาถึงแล้วผ่านตม.รับกระเป๋าแล้วจะไปไหนก็ไปไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันแต่ถ้าไม่ยอมตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง ถ้าไม่ยอมทำก็จะต้องจองโรงแรม Alternative Quarantine ซึ่งจะอยู่ในแต่ในกรุงเทพจำนวน ห้า วัน ซึ่งรวมค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่ง ครั้งด้วย แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนกันก็ประกัน เอ่อลง Thailand Pass อะไรเหมือนกันเลยใครจะเอาเพราะว่าโรงแรมตั้งห้าวันเนี่ยฟาดไปเกือบ สองหมื่น เลยนะ ประเด็นมันก็เหลือแค่ว่าหนึ่งคือ ต้องแบบตรวจกันแม่นมากๆอ่ะ แล้วก็ต้องมารีบขอ Thailand Pass แล้วเขาจะทำให้ทันหรือเปล่าอีกเรื่องนึงด้วยโอ้กฎระเบียบเรื่องนี้เหมือนให้เหมือนให้แต่ว่าบีบหัวใจมาก ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับอนุมัติ Thailand Pass ไปก่อนหน้านี้แล้วสามารถใช้ คิว อาร์ Code ที่ได้มาแล้วโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ก็ถ้าได้ Thailand Pass มาก่อนแล้วและจองโรงแรมไปแล้วก็ต้องไปเจรจากันกับโรงแรมว่าจะคืนกันอย่างไร โรงแรมก็เซ็งอีกตามเคยนะครับแล้วก็อาจจะต้องรอราชกิจจานุเบกษาก่อนเช่นเดิมเพราะเขาก็จะอ้างเนี่ยก็นี่แค่ประกาศไงยังไม่ได้ confirm ใช่ไหมต้องรอราชกิจจานุเบกษา confirm อีกแล้ว แล้วก็อันนี้นิดนึงนะครับที่เขาประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วแหละคนที่มี Thailand Pass คิว อาร์ Code อยู่แล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนวันเดินทางเข้าไทยโดยที่ไม่ต้องขอใหม่คือใช้ คิว อาร์ Code อันเดิมนี่ไงไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ไม่ต้องแก้ไขวันที่ ก็คือเปลี่ยนวันเดินทางใหม่เป็นเจ็ดวันก่อนหน้าหรือเจ็ดวันหลังจากวันที่ได้รับอนุมัติ สมมุติว่าเราเข้าไทยหนึ่งพฤษภาแล้วเราจะเกิดจะเปลี่ยนก็บวกเจ็ดลบเจ็ดนะใช่ไหมก็เป็นได้ถึงเท่าไหร่แปดพฤษภาแล้วก็ลบเจ็ดก็ย้อนขึ้นไปอีกเจ็ดวันอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ไม่ต้องแก้ไขวันที่ใดๆทั้งสิ้นของเดิมมันได้แค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงไปข้างหน้า แต่ตอนนี้คือบวกเจ็ดลบเจ็ดวันแล้ว จริงๆไม่ต้องให้บวกลบเจ็ดเนาะจริงๆควรจะแก้ยังไงก็ได้นะ ครับสรุปว่าก็คงต้องรอยี่สิบเก้าเมษายนนั่นแหละถามว่าทันไหมเอาว่าก็ทันนะทันนะยกเว้นแต่ว่ามีคนลงถล่มทลายมากจนเจ้าหน้าที่ทำงานไม่ทันแต่ว่าก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมากแล้วนะก็แค่ใบรับรองฉีดวัคซีนซึ่งก็แทบจะไม่ต้องตรวจอะไรนะแล้วก็ชาวต่างชาติก็เพิ่มเรื่องของประกันก็อาจจะช้ากว่าคนไทยนิดนึงเชื่อว่าจะได้ Thailand Pass เร็วกว่าเดิมซึ่งปัจจุบันก็เร็วอยู่แล้วก็คือไม่เกินหนึ่งวันก็ได้อยู่แล้วก็เชื่อว่าจะได้เร็วกว่าเดิมแต่จำนวนคนที่มากขึ้นก็เลยทำให้มันอาจจะก้ำกึ่งกันนิดนึงถ้าเลื่อนวันเดินทางไปก่อนได้ก็อาจจะเลื่อนนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ขอโดยที่ไม่ต้องจองโรงแรมอะไรเลยเนี่ยก็ยี่สิบเก้าเมษายนใช่ไหมมันก็จะบีบหัวใจนิดนึงนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ